ในคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยเราเริ่มแค่เกาะเล็กๆแค่นี้ สามารถขยายเกาะได้แค่ ห้าสิบคูณห้าสิบ พวกเราได้เก็บเงินขยายเกาะ แล้วก็สร้างเกาะแยกไว้มากมายเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมาพวกเราเริ่มมีของ เริ่มไปตีบอส แล้วผมได้สร้างเกาะใหม่เกาะหนึ่งด้วย ส่วนคลิปนี้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง จะเป็นคลิปที่ผมสร้างเกาะใหม่ส่วนใหญ่ แล้วก็เริ่มมีความอยากได้ในของต่างๆ เปิดคลิปมาผมได้กลับมาที่เกาะเก่า แล้วก็มาทุบฟาร์ม monster ที่เคยสร้างไว้ ตอนสร้างจำได้ว่าสร้างนานมาก ไม่ได้เสร็จภายในวันเดียวแล้วก็รอบเดียวด้วย แต่ตอนทุบเนี่ยขอให้บอกเรื่องทำลายโคตรชอบ ตอนสร้างไม่ค่อยมีคนอยากจะมาสร้างเท่าไหร่ แต่ว่าตอนทุบอะใครๆก็ชอบปะ ก็เลยมาเต็มเลย ส่วนอนาคตจะสร้างฟาร์ม monster อีกหรือเปล่าก็ โอ้โหพูดตรงว่าเหนื่อยมากกับฟาร์ม monster เนี่ย อย่างที่รู้กันว่าผมเป็นคนที่ชอบตกปลามากๆ และระบบตกปลาในเกมอ่ะ มันก็มี rune มีแต้มให้ใส่กันเล่นเยอะเลย บาง rune ก็ขายปลาได้ตังค์เยอะขึ้น บาง rune ก็ตกปลาได้ดีขึ้น แต่ทุก rune เนี่ยมันต้องใช้แต้มตกปลาในการทำ แต่มันก็มีอยู่ rune หนึ่งที่เราตกปลาได้แต้มเยอะขึ้น ซึ่งมันต้องใช้ไข่เต่า เหมือนผมจะเคยเจอว่ามีจุดแลกไข่เต่าอยู่ และมันก็ใช้บล็อกสาหร่ายจำนวนสองกองแต่ว่าเรื่องสาหร่ายมันไม่ค่อยเป็นปัญหาสักเท่าไหร่ เพราะก่อนเนี้ยผมได้ทำฟาร์มสาหร่ายย่อมๆไปด้วย แต่มันก็นานพอควรกว่าที่ผมได้สาหร่ายจนเกือบครบเนี่ย พอครบแล้วผมได้ได้ไข่เต่ามาสองฟอง ก็ขยายฟาร์มอยู่สักพักใหญ่เลย เพราะว่าเต่าแม่งกว่าจะฟักเป็นตัวกว่าจะโตโคตรนาน ก็เลยเกิดเป็นเกาะแรกของคลิปนี้ เกาะที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นเกาะที่เลี้ยงเต่าโดยเฉพาะเลย เอาจริงผมอยากสร้างให้เป็นชายหาดนะ แต่คือมันเป็นสกายบล็อกไง ผมไปทำได้แค่สีสันคล้ายๆชายหาดก็คือจะมีบล็อกทราย บล็อกดินรองลงมา แล้วก็บล็อกหินแซมๆ ปลูกต้นไม้นิดหน่อย แค่นี้ก็แลดูเหมือนชายหาดแล้วมั้ง อย่างที่รู้ว่าถ้าเกาะไหนมีสัตว์เนี่ยก็ต้องมีรั้วใช่ไหม ส่วนรั้วเนี่ยผมสร้างแบบห่างๆกันเลย เพราะเต่าเนี่ยมันใช้พื้นที่สองบล็อก เพราะฉะนั้นรั้วแค่นี้เต่าออกไม่ได้แน่นอน พอสร้างเสร็จก็ปล่อยเต่าสู่บ้านใหม่ มาดูน้องเต่าซะหน่อยว่าอยู่ดีกินดีหรือเปล่า ก็ต้องยองๆเลยกลัวเผลอเหยียบไข่เต่า แล้วบางทีเต่ากำลังวางไข่อยู่แล้วคือไข่มันยังไม่เด้งขึ้นมาไง มันก็อยู่ใต้ตัวเต่า บางทีก็เผลอเหยียบ แน่นอนว่าขนาดผมยังเผลอเหยียบกันได้ ผมเลยไปทำป้ายเตือนเผื่อว่าคนอื่นเข้ามาแล้วเผลอเหยียบ ก็ไม้เบิร์ดมาวางปอกเปลือกแล้วก็ทุบออก จะทำเป็นป้ายแบบแขวน พอทำป้ายเสร็จก็ป้ายมาติด เขียนคำเตือนน่ารักน่ารักว่า ใครเหยียบไข่เต่า กูจะเหยียบหน้ามึง เป็นไง โคตรน่ารัก เพิ่มหมึกเรืองแสงย้ำเตือนหน่อย เผื่อคนไม่เห็น ก็ระหว่างกำลังสร้างเกาะเต่าอยู่ใช่ไหม ผมได้ปรับเป็น biome plains แล้วก็มีแกะมาเกิดด้วยผมได้ย้อมสีเป็นสีมาเจนต้า เพราะผมมีแผนต้องใช้ขนแกะ และนี่คือ quest ปีกที่ผมอยากได้มากๆ แต่ว่าแม่งดูของแต่ละอย่าง โคตรหายาก เอาจริงอย่างอื่นมันไม่ค่อยหายากสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าที่หายากเลยคือบล็อกน้ำผึ้ง จะบอกมันคือปีกสายฟรีที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ และก็แน่นอนว่าในการหาบล็อกน้ำผึ้งเนี่ย ก็คือต้องทำฟาร์มผึ้งเท่านั้น ก็ถ้าใครยังจำได้เนี่ยท้ายคลิปใช่ไหมผมได้บอกว่าตรงเนี้ยแม่งไม่สวย ตอนแรกผมกะสร้างเกาะแยกทำเป็นฟาร์มผึ้ง แต่ไปมาเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรไง แล้วมันก็ไม่สวยด้วย ผมเลยตัดสินใจว่าจะสร้างตรงนี้แหละ จากเดิมที่มันเรียบเนี่ยผมได้วางบล็อกให้มันมีส่วนเว้าซะหน่อย แล้วก็เปลี่ยนบางจุดให้เป็นกระจก แต่ขอ spoil ไว้ในอนาคตเนี่ยมันจะสวยงามมากกว่าเดิม ส่วนฟาร์มผึ้งทั้งด้านในและด้านนอกเนี่ยผมได้ปรับแต่งจนทุกวันนี้ผมยังปรับแต่งอยู่เลย ก็มาทำด้านนอกเสร็จก็มาทำด้านในต่อ ด้านในเนี่ยผมจะไม่ทำแบบว่าเป็นผึ้งเฉยๆ แล้วก็เดินเก็บเอา เพราะไม่ได้เสียเวลาผมแล้วก็ ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย ก็เลยตัดสินใจว่าทำเป็นฟาร์มอัตโนมัติแทน แล้วก็ทำระบบเก็บของเป็นรางรถไฟด้านล่างด้วย พอทำเสร็จผมก็ได้เก็บสะสมรวงผึ้งสักพักใหญ่เลย เพื่อมา craft เป็นบล็อกแล้วมาตกแต่งกำแพง แล้วก็ได้ดีสเลตมาตกแต่งเพิ่มด้วย สีไม่ได้ดูแบบตัดๆกัน ผมค่อนข้างชอบนะสีแบบเนี้ย มันทำให้บล็อกน้ำผึ้งเนี่ยแลดูเข้มแล้วก็เด่นกว่าเดิม ผมได้ใช้เวลาทำตอนคืนนะ เพราะถ้าทำตอนเช้าเนี่ยผึ้งมันจะบินออก พอถึงช่วงเช้าก็เสร็จพอดี ก็ไม่ขยายพันธุ์ผึ้ง เพราะตอนแรกที่ผมเอามาเนี่ยผึ้งมีแค่ สองสาม ตัวเอง ถ้าถามว่าเอามาจากไหนก็ใช้ silk touch ขุดรังจากกอเก่ามา แล้วก่อนนี้ผมได้เก็บผลผลิตเป็นรวงผึ้งใช่ไหม ผมได้เอากระจก craft เป็นขวดน้ำเพื่อที่จะไปใส่ dispenser แทนไกจะได้เก็บเป็นน้ำผึ้ง แต่เอาจริงตอนนี้ผมใส่ผิดเว้ยปกติมันต้องใส่ให้ครบทุกช่อง ถ้าไม่งั้นตอนที่เราเก็บเนี่ยน้ำผึ้งมันจะเข้าไปอยู่ใน dispenser แทน แล้ววงจรมันก็จะ error เราก็ต้องมาแก้ประมาณนั้นแหละ สุดท้ายแล้วก็ trapdoor มาวาง จะได้เปิดเติมขวดง่ายครั้งต่อไป ก็ถ้าใครเคยเล่น Minecraft Server เนี่ยก็จะรู้เลยว่าพวก pickaxe เนี่ยมันจะไม่จบที่ประสิทธิภาพ ห้า แต่มันจะมีมากกว่านั้น แต่ในการขุดหินเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเราขุดในฟาร์มปกตินะ มันช้ามากๆ เพราะว่าหินเกิดไม่ทัน วันนี้ผมเลยตัดสินใจว่าจะทำฟาร์มหินแบบอัตโนมัติ เอาจริงไม่อัตโนมัติละคือเราต้องขุดเองนี่แหละ แต่ว่ามันจะเร็วกว่าเดิม เพราะมีวงจรประกอบด้วย มันช่วยเราดันหินเข้ามาทำให้เราขุดหินได้ต่อเนื่องมากกว่าเดิม ส่วนรูปแบบวงจรเป็นวงจรวนสลับทั่วไปนี่แหละ ผมประกอบเข้ามาเหมือนกัน ขี้เกียจคิดเอง ปวดหัว พอทำเสร็จก็มาลองขุดซะหน่อย บอกเลยว่าโคตรเร็ว เร็วแบบเร็วมากๆ เร็วกว่าเดิมแบบสี่ห้าเท่าเลย เร็วจนบางที hopper เจ็ดตัวแทบดูดไม่ทันอ่ะ ก็ถ้ามองมุมมองนี้ก็จะปวดหัวนิดหน่อย เอาจริงไม่หน่อยอ่ะ ตาลายเลย ส่วนนี้คือที่ขุดหินอันเก่า ขุดได้สี่คน แต่คือมันดูดิ หินมันเกิดไม่ทันด้วยทำให้เราขุดได้ช้า ต้นเกมพวกเรายังไม่มีของดีๆอ่ะ อันนี้คือพอใช้แล้วแต่หลังเกมเนี่ยมันไม่ทันใจ ทุกคนอาจจะคิดว่าเนี่ยคือโลกสร้างสรรค์หรือเปล่า แต่เอาจริงเลยมันไม่ใช่นะเว้ย ในเซิร์ฟได้มีกิจกรรมสร้างบ้าน จะสร้างยังไงก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นธีมคริสต์มาส พูดเลยว่าผมไอเดียตันมากตอนเนี้ย แต่ที่สำคัญเลยคือผมมาจากเซิร์ฟ Skyblock ผมตัดสินใจว่าจะสร้างเป็นบ้านแบบ skyblock นี่แหละ ก็บ้านธรรมดาธรรมดาเหมือนก่อนที่ผมอยู่นั่นแหละ แต่ว่าจะตกแต่งแนวคริสต์มาส อยากจะบอกว่าในการสร้างเซิร์ฟอีเวนต์เนี่ย เอาจริงผมใช้เวลาไปเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงในชีวิตจริงเลยก็ได้นะ แต่ผมคงไม่ได้ตัดมาให้ดูทั้งหมดเพราะว่าผมว่างก็สร้างอ่ะ บางทีไม่ได้กดอ่าน replay ก็ถามว่าทำไมผมถึงเสียเวลามาสร้างบ้านในโลกนี้ใช่ไหมก็เพราะว่าเงินรางวัลเนี่ยที่หนึ่งได้ห้าร้อยที่สองที่สาม สามร้อยก็ถ้าใครมีมากกว่าหนึ่งคนช่วยสร้างเนี่ยก็จะหารกัน แต่ว่าเขาจะให้เป็น point ในเกมนะเกาะกลางผมได้สร้างเป็นต้นคริสต์มาสใหญ่ๆนี่คือใหญ่แล้วนะสำหรับผมอะแต่อยากจะบอกว่าของคนอื่นเนี่ยแม่งโคตรใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่โคตร ส่วนเกาะที่สองก็สร้างเป็นบ้านหลังน้อยๆเอาจริงมันไม่น้อยไปสำหรับผมอะแต่คือสำหรับคนอื่นนะแม่งรู้สึกว่าแลดูน้อยไปเลย เพราะคนอื่นเนี่ยเขาสร้างบ้านระดับแบบว่าสามสิบบล็อกเงี้ยยี่สิบบล็อกเงี้ยโคตรใหญ่ แล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นเกาะโล่งๆที่ทำเป็นลานสเก็ตเอาจริงมันคือบ่อตกปลาแหละแต่ว่าในโซนเขตหนาวเนี่ยพวกบ่อน้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คงเป็นน้ำแข็งหมดใช่ไหมล่ะและนี่คือเกาะทั้งหมดที่ผมได้สร้างก็จะมีเกาะนาฬิกาอีกเกาะหนึ่งเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เกาะน้ำพุน้อยๆส่วนเกาะสุดท้ายเลยก็คือเกาะสกายบล็อกมันคือจุดเริ่มต้นของสกายบล็อกเลยของในกล่องก็คือของที่ขุดได้จากสกายบล็อกคลาสสิกตอนต้นเกมอะเสียดายจริงๆที่เขาไม่ได้ตัวละเอียดขนาดนั้นแล้วได้เป็นทุกคนเนี่ยไอ้เกาะที่ผมสร้างอยู่ตอนเนี้ยเต็มสิบให้กี่คะแนน ก็กลับมาที่สกายบล็อกของเรา ก่อนนี้ผมได้เห็นคนคนหนึ่งเขาไปเหมืองแล้วก็โดนบอสตบตายอยู่ตลอดเลย โดยปกติเนี่ยผมไม่ได้เห็นเขาเล่นอยู่คนเดียว วันนี้ผมได้ ที พี ไปหาเขา แล้วก็ไปถ่ายเงินเขา โคตรเลว ผมได้ถามเขาว่าเงินที่ตัวมีเท่าไหร่ เขาบอกมีหมื่นห้า ผมเลยขอเงินเขา เขาเลยบอกว่าเงินเนี่ยมันหายาก ผมเลยบอกเขาว่าแต่มันหาใหม่ได้ แม่งจะเอาให้ได้เลยจริงๆ แต่สุดท้ายเลยเขาก็ให้ผมมาตั้งห้าพัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าเขาจะให้ด้วยซ้ำ แต่ในเมื่อเขาให้ผมมาแล้วเขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใช่ไหม ผมเลยให้แอปเปิลเขาไปหกสิบสี่ลูก มันคือแอปเปิลกิจกรรม ถ้าไปแลกของขายก็ได้ สามถึงห้าหมื่นเลย วันนี้ผมเลยมาที่ warp quest มันคือจุดรวม quest ที่หาของเทพๆได้จากที่นี่ และนี่คือเซตที่ผมอยากได้มากที่สุด มันเป็นเซตที่ทำยากมาก มันเป็นของบอสตัวสุดท้าย แต่บอสมันไม่ใช่ปัญหาหรอก ปัญหามันคือพวกลูกกระจอกนี่แหละ เราต้องตีเก็บของมาเนี่ยเป็นหลายพันตัวเลย แต่ว่ามันก็มีทางลัดอยู่นะ ซึ่งทางลัดนั่นมันต้องใช้ดวง <laughs> ใช่ คือไม่ต้องใช้ดวงเว้ย แต่ว่าโอกาสออกเนี่ยมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันเป็นของที่ไปแลกดาบได้ ซึ่งไอ้ของเนี่ยมันต้องใช้สามสิบสองอัน ซึ่งเงินในเกมผมตัวเนี้ยมีเกือบล้านแล้ว มันถือว่าเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆ แต่ประเด็นเลยคือไอ้กล่องสุ่มเนี่ยมันไม่มีกุญแจขาย และนี่คือวิธีที่ได้มันมา เราต้องหาปลาปักเป้า ทองดิบ แล้วก็เห็ดอย่างละสองกองครึ่ง ส่วนขนแกะต้องใช้ห้ากอง มันถือเยอะมากๆนะในการหาขนแกะห้ากองเนี่ย ขอ spoil แล้วว่าผมสุ่มไปเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้เลยชิ้นส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะ กลับมาที่ปีกที่ผมอยากได้ ซึ่งปีกเนี่ยมันต้องใช้ขนแกะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าผมทำฟาร์มขนแกะมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยใช่ไหมล่ะ ทำฟาร์มเดียวได้ถึงสอง quest เลย มันก็เลยกลายเป็นเกาะถัดมาที่ผมจะทำ นั่นก็คือเกาะแกะ ไม่ไม่ไม่คือมันไม่ใช่เกาะแกะอย่างนั้นเว้ย แต่มันคือเกาะแกะ ที่สำคัญเลยคือเกาะเนี้ยผมจะไม่ทำแบบว่าเป็นแกะทั่วไปแล้วก็มาเดินตัดขนเงี้ย คือมันมันไม่ถูกใจคนขี้เกียจอย่างผมไง ก็ถ้าใครยังจำได้เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ไม่แน่ใจผมเคยบอกหรือเปล่า ว่าในกิจกรรมครั้งหนึ่งอะผมสุ่มได้กรง spawn ด้วย ผมได้วางกรง spawn แล้วก็เอาแกะมาใส่ทำระบบน้ำให้ผลักแกะลงไป แล้วก็กลายเป็นแกะปิ้งย่าง ด้านบนกรง spawn แล้วก็ห้องกรง spawn เนี่ยมันทำไม่นานเลย แต่ที่นานเลยก็คือระบบ redstone เนี่ยแหละทำให้ปวดหัวทุกที เอาจริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้น มันคือวงจรเก่าเลย แต่ประเด็นเลยคือ พื้นที่มีจำกัดและนี่คือสภาพตอนนี้เสร็จแล้วแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเดี๋ยวในอนาคตอ่ะผมจะไม่แอบตกแต่งเองทีหลังจำเกาะตอนนี้นะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงก็หลังที่ผมไปทำวงจรขุดหินเหมือนจะมีคนถูกใจวงจรเขาเลยวานให้ผมมาทำที่ขุดหินที่บ้านเขาตอนแรกผมถามหากระจกเพราะในการทำวงจรเนี่ยถ้าใช้กระจกมันจะเห็นง่ายใช่ไหมแต่เขาก็ได้บอกว่าบล็อกเพชรเนี่ยมีมากกว่ากระจกให้ใช้บล็อกเพชรไปได้เลยไม่แห้งโคตรรวยแต่ว่าวงจรที่ผมทำให้เขาเนี่ยเป็นวงจรที่ใหญ่กว่าแล้วก็ไม่เหมือนกับที่บ้านผมที่บ้านเนี่ยจะดันแค่ซ้ายกับขวาใช่ไหมแต่ที่เนี้ยจะดันทางซ้ายขวาข้างบนสองอันแล้วก็ข้างหลังด้วยเพราะเจ้าของบ้านนี้เนี่ยเขาเป็นสายเติมพี่แอคเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรจะดีแล้วก็กลับมาที่กิจกรรมบ้านหลังนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือบ้านอันดับที่หนึ่งโคตรใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากๆถ้าเทียบกับบ้านผมแม่งบ้านจิ๋วไปเลยบ้านหลังนี้เป็นอันดับที่สองเป็นบ้านที่ผมชอบมากที่สุดตอนแรกคิดว่าบ้านหลังนี้จะได้ที่หนึ่งด้วยซ้ำเพราะด้านในเขาเนี่ยตกแต่งแบบโอ้โหแม่งโคตรสวยแล้วถามบ้านผมได้อันดับที่ไหนก็คือแม่งไม่ได้ติดสักอันดับเลยได้แค่อันดับชมเชยแต่บ้านพวกนี้คือเขาไม่ทำแค่คนเดียวนะเขาทำมาหลายคนเพราะฉะนั้นเงินรางวัลเนี่ยก็จะหารกันส่วนอันดับชมเชยนะก็จะเท่ากับที่สองที่สามหารกันนั่นแหละผมเลยเอาเงินส่วนนั้นน่ะเอามาเติมยศ <laughs> มันจะทำให้ผมบินได้เว้ยนี่คือสายแบบว่าไม่ใช่ฟรีธรรมดาสายโคตรฟรีในเมื่อเราบินได้เนี่ยเกาะเรามันต้องสวยมากกว่าเดิมใช่ไหมผมได้เอาใบไม้แล้วก็ตะเกียงโซ่เนี่ยมาตกแต่งในกอแกะด้วย ไม่ไม่คือไม่ได้กอแกะอย่างนั้นนะแต่คือกอแกะแล้วก็มาเติมส่วนบางส่วนที่ผมอยากทำแต่รู้สึกว่าลำบากก็เลยไม่ได้ทำตอนนี้ไม่ใช่เรื่องยากก็เลยมาทำต่อซะหน่อยแล้วก็โซ่กับตะเกียงมาตกแต่งเกาะอื่นด้วยเพราะว่ามองตอนคืนเนี่ยมันมันมืดมากเลยข้างล่างเกาะผมอะเอาจริงอยากจะวางเป็นบล็อกที่ให้แสงสว่างแต่คือมันรู้สึกว่ามันใหญ่ไป แล้วก็บล็อกมาตกแต่งด้านนอกของฟาร์มผึ้งเพราะก่อนอันนี้มันรู้สึกว่าลำบากก็เลยไม่ตกแต่งตอนเสร็จแล้วก็สวยใช้ได้นะสีตัดกันอย่างที่คิดเลย ก็พักจากการสร้างแล้วก็พวกกิจกรรมมาตกปลาซะหน่อยดีกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมรู้สึกว่ามันสั้นนะแต่จริงตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันนานมากเพราะผมคิดว่าการฟาร์ม item ฟาร์มของฟาร์มอะไรที่มันใช้ในการสร้างเนี่ยในยี่สิบสี่แล้วก็ 48 ชั่วโมงทุกคนคงเห็นไปเยอะใช่ไหมคลิปนี้ผมเลยตัดมาแต่เนื้อๆเลยพวกการสร้างแล้วก็เป้าหมายของคลิปนี้จริงๆและที่ทุกคนเห็นตอนนี้นี่คือสะพานใช่มันมันคือสะพานถ้าใครไม่เห็นเป็นสะพานก็มองเป็นสะพานหน่อยแล้วกันนะมันคือสะพานทอดยาวไปเกาะหนึ่งเกาะนี้เป็นเกาะที่ผมอยากทำมากแล้วตอนแรกว่าจะทำตรงฟาร์มผึ้งด้วยซ้ำแต่ว่ามาทำเป็นฟาร์มผึ้งไปแล้วไงก็เลยต้องแยกมาทำเกาะใหม่แทนเกาะนี้ผมอยากให้มันอยู่ห่างไกลกับเขามากที่สุดเพราะว่าพูดตัวเลยคือมันไม่ค่อยเข้าธีมสักเท่าไหร่ ผมไม่อยากให้ไม่ดูเด่นสักเท่าไหร่แต่พอมองไกลแล้วมันต้องเด่นอะนึกออกปะก็พอวางมันได้เสร็จก็วางขอบเกาะต่อเอาจริงตอนแรกผมไม่อยากให้เป็นวงกลมด้วยเพราะว่าเกาะอื่นมันก็กลมไงแต่เหมือนว่าเกาะนี้ผมต้องวางกรง spawn ประมาณ สามสี่ กรงเพราะฉะนั้นมันต้องการความสมมาตรที่ค่อนข้างเยอะเลยก็เลยทำเป็นกลมๆดีกว่า แล้วเกาะนี้เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยสร้างมาเลยในในเกาะนี้นะเกาะนี้ผมทำเป็นฟาร์ม monster แต่ว่ากรง spawn ยังไม่มีนะทำไว้ก่อนเนื่องจากวัสดุก่อสร้างผมเนี่ยมีไม่พอเอาจริงคือมันก็พอแต่ว่ามันดูดุดันไม่พอไงผมต้องการบล็อกบางบล็อกในนรกไปตกแต่งบล็อกที่จะมาเอาเลยก็คือเจ้าไม้สีแดงนี่แหละ ส่วนบล็อกหนึ่งก็คือมันมันเรียกบล็อกอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือบล็อกนี้แหละพอขุดเสร็จก็กลับมาตกแต่งที่เกาะ ระหว่างที่ทำอยู่ก็ยังไม่ทันเสร็จผมได้มาเที่ยวที่เกาะสตาร์เกาะนี้เป็นเกาะหนึ่งที่มีฟาร์มอัตโนมัติเยอะมากผมก็ได้มาสะดุดอยู่ฟาร์มหนึ่งนั่นคือฟาร์ม monster เดี๋ยวฟาร์ม monster อีกแล้วเหรอซึ่งเขาใช้ระบบแมวในการไล่ creeper บอกเลยว่าผมสนใจมากเพราะฟาร์ม monster ก่อนที่ผมสร้างกันมาจะมีปัญหาที่ monster ไม่ยอมเดินตกลงไปข้างล่างมาเจอฟาร์มผึ้งของเขาด้วยใช้วงจรเดียวกับเราเลยแต่ว่าผึ้งเขาไม่หายซึ่งผึ้งผมอ่ะจะโดนระบบลบเพราะว่ามันเกินสิบห้าตัวต่อหนึ่ง chunk ปกติแล้วตอนผมไปเที่ยวไหนก็ต้องได้ของติดไม้ติดมือกลับมาบ้านบ้างใช่ไหมรอบนี้ผมได้มณีดูดเลือดจากสตาฟมาด้วยมันเป็นมณีที่ถ้าใส่ในอาวุธเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถของอาวุธเราถึงจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เหอะ แล้วผมก็มายืนเวลผมไม่ได้มาเวลเองนะแต่ว่าให้คนอื่นเวลนั่นก็คือสมาชิกใหม่ของเกาะเราก็คือคนที่ผมไปทำฟาร์มหินให้แหละแต่ว่าเขามีเกาะอยู่แล้วก็เลยทำได้แค่กดไว้ใจในเกาะก็สามารถทำได้เหมือนสมาชิกทั่วไปเลยเขาเป็นผู้เล่นเก่าที่แบบเก่ากึกอะซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีระบบพวกนี้นี่เหมือนพาเขามาอัพ patch อัปเดตตามตัวเกมซะหน่อยพอเวลเสร็จผมได้กลับมาทำเกาะของผมต่อส่วนด้านในผมจะวางกรง spawn monster เพราะฉะนั้นด้านนอกเนี่ยก็ต้องดูแบบดูดันดูดันหน่อยๆ ตอนแรกผมกะว่าด้านบนเนี่ยจะปิดให้มันทึบหมดเลยแต่ก็ลืมไปว่ามีกระจกทึบแสงอยู่ผมเลยเอามาใช้จะได้ดู monster จากด้านบนได้ มาตกแต่งรอบนอกต่อเพราะว่าเกาะนี้มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยเอาหิน deepslate มาวางสลับกันเกาะนี้ดูเข้มๆมืดๆแล้วเกาะนี้ทั้งเกาะผมได้วางโคมไฟเป็นสีฟ้าหมดก็ต่อจากเกาะ monster เมื่อกี้เราไปดูฟาร์มผึ้งที่เกาะสตาร์มาแล้วผมเลยกะว่าจะแบ่งผึ้งเป็นสี่ส่วนก็เผื่อว่ามันจะเป็นกลุ่มๆและไม่โดนระบบลบส่วนตัวฟ้าเนี่ยก็มีคนให้ไข่ผมมาผมก็เลยมาขยายไปก่อนแต่ก็ยังไม่ได้ใช้งานน้องนะแล้วก็อีกยาวเลยที่ไม่มีแผนจะใช้ด้วยมาขยายรังผึ้งด้านข้างเนี่ยให้ขยายมีอีกสองรังแล้วก็สองรังตรงกลางออกเพื่อจะคั่นแบ่งพื้นที่ สุดท้ายตกแต่งเพิ่มความเป็นธรรมชาติซะหน่อยเดี๋ยวในอนาคตถ้าเก็บรวงผึ้งได้แล้วจะเอามาคราฟเป็นบล็อกแล้วใส่แทนใบไม้จะได้ดูแบบเป็นรังผึ้งยักษ์จริงๆ แต่ก็ยังทำไม่ทันเสร็จสุดท้ายก็มาถูกคั่นด้วยกิจกรรมตีมังกร ก็พอตีมังกรเสร็จผมได้กลับมาที่เกาะแล้วก็มาทำด้านล่างของเกาะ monster เอาไข่ซอมบี้น้ำใส่ในกรง spawn ด้วยก็ถามว่ากรง spawn เนี่ยมาจากไหนก็คือกรงแกะนั่นแหละสุดท้ายผมออกไปแล้วกรงแกะเพราะว่ามันเกิดทีหนึ่งตัวแล้วคือผลผลิตมันไม่ดีเลยเหตุผลที่เลือกซอมบี้น้ำเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากได้ trident พอมี skill จากคลาสพ่อมดอะต้องใช้ trident ด้วยแล้วก็ตะเกียงมาตกแต่งด้านนอกเกาะ เกาะนี้ต้องวางเยอะหน่อยเพราะว่าตะเกียงสีฟ้ามันให้แสงสว่างน้อยแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือความเป็นธรรมชาติยังไงล่ะผมก็ได้ใบไม้มาตกแต่งที่ด้านล่างเกาะเอาจริงอยากสร้างเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็โน้มเข้าหาตัวเกาะด้วย แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะ ก็เนื่องจากทำใบไม้ข้างแล้วมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนื่องจากขนาดเกาะมันค่อนข้างใหญ่ ผมเลยทำเป็นเหมือนพุ่มไม้ใหญ่แล้วก็ย้อยลงมาข้างล่างแล้วก็เชื่อมกันระหว่างสองพุ่มด้วย ก็แน่นอนว่าความเป็นธรรมชาติของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูง ตกแต่งแค่ด้านนอกเดียวมันไม่ได้ปะก็เลยมาตกแต่งที่ตัวอาคารด้วย อันนี้เหมือนเป็นไม้ที่เลื้อยขึ้นไปด้านบน ตอนแรกกะว่าถ้าเสร็จแล้วแม่งไม่ดูดีเนี่ยจะทุบทิ้ง แต่พอทำแล้วมันดูดี ไม่แน่ใจดูดีหรือขี้เกียจทุบก็ไม่รู้ ก็เนื่องจากก่อนเนี้ยผมจะไม่วางตะเกียงธรรมดาเลย แล้วพอผมวางตะเกียงสีฟ้าเนี่ยแสงสว่างมันน้อยมากๆ ก็เลยต้องหาบล็อกอื่นเพิ่มแสงสว่างเพิ่มซะหน่อย พอไปดูรอบแล้วก็รู้สึกเลยว่ามันโล้นๆอย่างไรก็ไม่รู้ไอ้ก่อนเนี้ย ผมก็เลยหาต้นไม้มาปลูกเพิ่มสักต้นหนึ่ง แต่พอปลูกไปเนี่ยต้นแมงโคตรสูง สูงเกินไปอ่ะ คือมันทรงไม่สวยเลย แล้วก็ระหว่างนั้นเพื่อนบ้านผมเนี่ยก็ได้เรียกผมไปดูที่เกาะ ส่วนเกาะของคนเนี้ยเขามีคอนเซปต์ว่าเขาจะสร้างทุก biome เลย นี่คือ biome ocean ของเขาเป็นที่ตกปลา แล้วเขาพาทัวร์พาผมไปเดินดู biome อื่นๆ กลับมาที่เกาะของเรา ไอ้ต้นไม้ต้นเมื่อกี้คือมันทรงสูงไม่ถูกใจ เอาจริงผมปลูกไปหลายต้นมากเลย แต่ว่ามันทรงไม่ถูกใจต้น สุดท้ายก็ต้องทุบออก แล้วคือไอ้ต้นเนี้ยแม่งทุบยากมาก คือเหมือนต้นโอ๊กต้นใหญ่ที่แบบว่าท่อนไม้ไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ที่ต้องแหวกไปไม้ทุบเองอะในที่สุดผมได้เจอต้นไม้ทรงที่ถูกใจ เอาจริงมันไม่ถูกใจทีเดียวหรอก แต่ว่าปรับแต่งนิดนึงก็คือดีเลยอะแล้วคือทรงมันได้มาก มีรากที่ขึ้นจากดินเหมือนเป็นอุโมงค์ทางเดินด้วย ความสูงนี่คือกำลังพอดีเลย พอได้ต้นไม้ที่ถูกใจก็มาเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนเนี่ยเป็นดิน พอเป็นหินอย่างเดียวดูรอบเนี่ยมันรู้สึกน่าเบื่อไปหน่อย แต่พอมีสีเขียวมีความเป็นธรรมชาติเข้ามาแซมเนี่ยรู้สึกว่าพอได้ และนี่คือสภาพตอนที่เสร็จแล้วนะตอนนี้นะ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะทำเป็นต้นไม้ใหญ่ๆจะฝั่งตรงข้าม แค่คิดก็เหนื่อยแหละไอ้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย แต่มันคงไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก เรามาอัปเดตฟาร์มแกะสักหน่อยกันดีกว่า ก่อนนี้ผมได้กรงแกะไปใส่เกาะหนูแทน แล้วผมไม่อยากให้เกาะเนี่ยมันโล่ง ผมก็เลยกะว่าจะมาทำกรงแกะเพิ่ม ประกอบกับไว้เกาะเนี่ยค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามีสี่ชั้นรวมกัน ก็คือเกาะหนึ่งอะถูกแบ่งเป็นสี่ชั้นแบบพอดีเลย ผมไม่ได้ทำกรงแกะสี่กรงซะเลย ก็เผื่อเวลาเลี้ยงเยอะๆแล้วมันจะไม่หาย ส่วนเรื่องขนแกะเดี๋ยวตัดเองก็ได้วะ แล้วก็ยังดีที่มีแกะผู้เหลือรอดจากเกาะ enchant เนี่ยสองตัว ที่เหลือนี่คือโดนระบบลบหมดแล้ว ช่วงนี้ผมก็จะให้อาหารแกะแล้วก็ตกแต่งรอให้อาหารได้อีกรอบหนึ่ง และนี่คือสภาพกรงแกะล่าสุดตอนที่ทำเสร็จแล้ว สีชมพูแบบหวานๆเลย พยายามที่จะทำให้เข้ากับสีขนแกะมากที่สุด ส่วนวงจรด้านล่างผมยังไม่ได้เอาออก คือมันเสียดายอ่ะ ให้อาหารแกะเสร็จก็แวะมาให้อาหารผึ้งต่อ แต่ผึ้งเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันยังโดนลบอยู่ดีนะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละให้ให้ไปก่อน ก่อนที่มันจะโดนลบจะได้ช่วยกันทำงาน และนี่คือสิ่งก่อสร้างสุดท้ายของคลิปนี้ ก็เลยเลยผมต้องมาเคลียร์พื้นที่ตรงกลางก่อนให้มันโล่งมากที่สุด ก็ยังไม่ทันได้เริ่มเลย ก็นึกขึ้นได้เลยว่าวัสดุในการทำเนี่ยมันยังมีไม่พอ อย่าเรียกว่ามีไม่พอเลย เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า และนี่คือวัสดุที่ผมกำลังตามหา นั่นคือไม้สีเขียว ผมได้ใช้เวลาสักพักหนึ่งในการตัดเลย เพราะผมตัดมาแบบเยอะมากๆ ใช้แบบไม่หวัดไม่ไหวเลย เกือบสองกอง ใช่นี่นี่นี่คือมันเยอะแล้ว และนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะทำ นั่นก็คือบ้าน ใช่ไหมคือผมเนี่ยสร้างนู่นสร้างนี่มากมาย ตั้งแต่คลิปแรกเลย ผมยังไม่เคยสร้างบ้านตัวเอง บางคนก็อาจจะคุ้นแล้วว่า เอ้ยบ้านหลังเนี้ยเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ใช่เว้ย มันคือหลังเดียวกันกับที่ผมสร้างในวันช้าง มันเป็นหลังหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบอะแล้วขนาดมันพอดีกับเกาะผมด้วย ก็ถามว่าบ้านแนวไหนที่มันเข้ากับธรรมชาติมากที่สุดอะถ้าถามผมอะนะ นอกจากบ้านต้นไม้คือบ้านทรงญี่ปุ่นเนี่ยแหละ เพราะมันตกแต่งแนวธรรมชาติง่ายมากที่สุด ก็ทำเหมือนกันกับวันช้างเลย แค่ปรับแต่งนิดหน่อย และนี่คือเป้าหมายสุดท้ายของผม ถ้าใครได้ดูใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย จะคุ้นกับสถานที่นี้มาก นั่นคือเหมืองสุดท้าย เหมืองที่ห้า ผมมาที่นี่คนเดียวเพื่อมาตบบอส ใช่เว้ย คนเดียว ปกติเนี่ย ถ้าผมมาตีบอสเหมืองห้า ผมจะมาอย่างน้อยสามคน ก่อนในตอนเล่น สี่สิบแปด ชั่วโมงผมเคยลองมาสู้แล้ว โอ้โหแม่ง โดนบอสตบ ตบแบบตบเละอะแต่รอบเนี้ยบอกเลยว่าชิวๆ ดูเลือดผมดิโอ้เด้งไวแบบไวมากๆ ขอแค่ได้ตี พอมันดีที่ผมได้จาก staff อะคือมันดีดูดเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วผมมีอยู่แล้วอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า สองเปอร์เซ็นต์ แม่งมีค่ามาก ก็ถ้าผมตีบอส สี่ร้อยอะผมดูดเลือด แปด หน่วย แต่อย่าลืมนะว่าผมมีเลือดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่สำคัญเลยคือผมตีแบบรัวๆ ถึงบอสจะ damage หนักแล้วก็เลือด สามแสน เลยเนี่ย สุดท้ายผมสามารถโค่นบอสได้ บอกเลยว่า easy คลิปนี้มันอาจจะสั้นไปหน่อย แต่ว่าผมใช้เวลาและตั้งใจทำมาก สุดท้ายเนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของผม แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปถัดไป